โอเคขอรับทุกคน เอ้ยทำไมเฮียนี่ค้างอยู่นี่ โอเคเอาออกไปได้แล้ว มา ฝั่งนู้นเขาเล่นอาเรนไว้ทุกคน เราไม่รู้จะเอาตัวแมวอะไรไปแก้ เอาจริง คือนึกไม่ออกจะเอาตัวอะไรไปแก้ ฟอร์เรนผมไม่มีอ่ะ ซูก้าไหมอืม แต่ผมไม่มีตัวละคร อันนี้สำคัญมาก เฮ้ยเอาตัวอะไรไปแก้ วูคองเหรอ ทุบทีเดียวตาย ทุบไม่ตายนะ ว่าตัวที่ทำ damage ดีๆเนี่ย บัตเตอร์ไฟก็เอาไม่อยู่
Sharp knives finish the job.
นี่เลยดีกว่า
What is my target?
เฮ้ยลืมกด ชิบหายแล้ว ผมลืมกดนะ ผมลืมกดเอารอมาจะได้เตะ damage มันซะหน่อย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ช่วงตอนมันโดดนี่คือแบบ อือหือ กูตายแน่ๆ โอเคครับทุกคน รับชมไฮไลท์ให้สนุกนะฮะ เดี๋ยวรถก็มาเก็บ อื้อหือ ดู stack หน่อย
อื้อหือ อื้อหือไม่เอาถ้าผมไม่ถอยเข้าป้อม
อืม
Shut me up, cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader.
แน่
In a world full of doubters, I'll be a believer. I'm stepping out without a hesitation, because the battle's already been won.
อื้อหือ ไม่วัดแล้ว โถทุก คน
I've sold out,
มันไม่วัดแล้ว
I'm no longer living just for myself. Running after Jesus with my whole heart. And now I'm ready.
เรามาเล่นกันแบบนี้แหละ
เตะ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 
I ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader.
อืม
In a world full of doubters, I'll be a believer.
ดูเอาว่าใคร เก่าสุด
I'm stepping out without a hesitation, because the battle's already been won. I've sold out, I'm no longer living just for myself. Running after Jesus with my whole heart. And now I'm ready to shout.
เอ้า
So
ผมเตรียมรับความพ่ายแพ้แล้วทุกคน เพราะผมเตรียมใจมาดีมากเลยทุกคน เฮ้ย มาตีผมถึงในป้อมเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ตาย ฮะ ฮะ โอ้โห ผมว่า damage ผมลา ทีเดียวหายครับ หาย เอาดิ เอาดิ มายืนดิ เอาดิดิ อันน่ะ โอ้โห โถ่เอ้ย มันเตะโดนคลิป โอ้โห ตีช้ากว่ามันน่ะ ผมเกลียดเอมิลี่จริงๆ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห สองทีหาย เยี่ยมไปเลย เฮ้ย นี่มันเอาตายเกิดมาด้วยหรือ เฮ้ย เฮ้ย โหวตฮะ กดครับ ยอมแพ้ จริงๆ คือยอม กดยอมเลย เอาจริง